กระบะคู่กรณีโรลส์-รอยซ์ยันไม่หนีเตรียมเข้าให้ปากคำทนายฝั่งสาวจีนเผยไฟท้ายแตกประเมินซ่อมไม่ต่ำหนึ่งล้านความคืบหน้ากรณีคนขับรถกระบะชนท้ายรถโรลส์-รอยซ์ราคาคันละ สามสิบสอง ล้านจุดเกิดเหตุบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมถึงค่าซ่อมรถโรลส์-รอยซ์กระทั่งต่อมาฝ่ายคนขับรถกระบะอ้างว่าตกลงกับคู่กรณีซึ่งเป็นหญิงสาวชาวจีนแล้วว่าไม่ติดใจเอาความและต่างคนต่างซ่อมรถยนต์ของตัวเองพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวว่าหลังจากได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นและได้รับแจ้งมาจากคนขับรถโรลส์-รอยซ์ผ่านทนายความว่าตามที่มีข่าวว่าคนขับโรลส์-รอยซ์ไม่ติดใจเอาความนั้นไม่จริงแต่เป็นเพราะพูดไทยไม่ได้และมีธุระด่วนจึงออกจากที่เกิดเหตุไปก่อนนายอนิรุทธคงทรัพย์ทนายความกล่าวว่าโดยรถยนต์โรลส์-รอยซ์คันนี้มีราคาประมาณ สามสิบสอง ล้านบาทซึ่งหญิงชาวจีนเป็นเจ้าของรถเองโดยเธอเข้ามาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยหลายปีแล้วประกอบธุรกิจทำร้านอาหารโดยประเมินความเสียหายเบื้องต้นน่าจะหลักล้านเพราะไฟท้ายแตกบังโคลนด้านหลังเสียหายอย่างไรก็ตามต้องรอให้ประกันรถมาประเมินรายละเอียดอีกครั้งเพื่อความชัดเจนสำหรับรถโรลส์-รอยซ์มีประกันชั้นหนึ่งแต่เธอบอกผ่านล่ามว่าเธอไม่ได้เป็นคนผิดจึงไม่ยอมความและอยากให้ตำรวจตามตัวคู่กรณีมารับผิดชอบเพราะตั้งแต่เกิดเหตุคนขับกระบะยังไม่ติดต่อมาเลยส่วนความเสียหายอยากให้ประกันมาคุยกันโดยวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ได้นัดบริษัทประกันมาตีราคาซ่อมรถอีกครั้งล่าสุด สิบหก สิงหาคม หกสิบหก พันตำรวจโทโสพลโกมลสุทธิรองผู้กำกับสอบสวนให้สัมภาษณ์หลังหญิงสาวชาวจีนพร้อมด้วยล่ามแปลภาษาและทนายความเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนกรณีถูกรถกระบะแต่งซิ่งชนท้ายเข้ากับรถยนต์โรลส์-รอยซ์บนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมโดยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วตำรวจก็จะช่วยให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างตรงไปตรงมาโดยเรื่องการซ่อมแซมรถให้เป็นหน้าที่ของประกันตำรวจสามารถติดต่อฝั่งคู่กรณีได้แล้วยืนยันว่าจะไม่หนีจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนเบื้องต้นคู่กรณีบอกว่าวันเกิดเหตุมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าอีกฝ่ายไม่เอาเรื่องเพราะไม่เข้าใจภาษาซึ่งพนักงานสอบสวนจะเรียกเข้ามาพบในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เพื่อพูดคุยรายละเอียดในเรื่องของคดีต่อไป สามารถกดส่งของขวัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ